ปรากฏตัวแล้วสักทีสำหรับสิ่งมีชีวิตที่หายไปอย่างยาวนาน อย่าง Day 19 วันนี้มันปรากฏตัวออกมาแล้ว วันนี้เราจะไปพูดถึง Day 19
นั่งเล่าเรื่อง เบเฮมอธเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ จากในภาพเราจะสังเกตเห็นได้ว่า มันมีลักษณะคล้ายกับช้างเลยทีเดียว ซึ่งในภาพเราจะสังเกตเห็นได้อีกหนึ่งอย่างว่า มันนั้นเป็นสัตว์สี่ขา และขาของมันดูเหมือนว่าจะยาวมาก และก็ลีบผอม ส่วนตรงจมูกหรือที่สันนิษฐานกันว่าเป็นงวงของมัน ก็ดูยาวและลีบผิดปกติมากๆ ส่วนขนาดไซส์ตัวของมัน ถ้าเทียบกับต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างของมัน มันใหญ่กว่าต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากๆถึง2เท่า และมีความสูงสูงกว่า2เท่าของต้นไม้ข้างๆเลยทีเดียว ภาพนี้นั้นมันถูกถ่ายได้ในวันที่ 22 เดือน 8 ปี 2020 จากการที่หาข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ต หรือว่า Reddit เว็บต่างๆ ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวประหลาดตัวดังกล่าวเลย ที่ยังไม่มีข้อมูลหรืออะไร เพราะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคนถ่ายติดได้เมื่อไม่นานมานี้นี่เอง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นเมื่อ2เดือนที่แล้วเท่านั้นเองสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ แต่ก็ยังมีทฤษฎีมารองรับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับ ทฤษฎีแรกที่ผมได้คิดขึ้นมานั่นก็คือ หรือว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เทรเวอร์เฮนเดอร์สันได้บอกเอาไว้ว่ามันจะมาในปี 2027 เหมือนกับ3ตัวที่เทรเวอร์เฮนเดอร์สันเคยได้พูดเอาไว้แล้ว ซึ่งถ้าใครอยากจะลงไปเจาะลึกเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่จะเกิดขึ้นในปี 2027 ผมก็เคยพูดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ที่ตัว i ด้านขวาบนของท่านนะครับ ส่วนทฤษฎีที่มีคนพูดถึงกันเยอะค่อนข้างเยอะก็คือ หรือว่ามันจะเป็นเปรตอีกหนึ่งประเภท ซึ่งเปรตนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ค่อนข้างมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งดูจากภาพเนี่ยมันดูทุกอย่างลีบและก็ยาวขึ้นกว่าเดิม มีขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าเปรียบเทียบจากความเชื่อไทยแล้วก็จะเรียกว่าเปรตช้างก็ไม่ผิดครับ 2ทฤษฎีนี้ก็เป็น2ทฤษฎีที่เขาเอามาพูดคุยกันค่อนข้างเยอะในเว็บไซต์ Trevor Henderson International .fandom.com แต่ก็ยังมีคนบอกว่ามันไม่ใช่ทั้งเปรตช้าง และไม่ใช่ Day 2027 ด้วย มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับ Day 20 ซึ่ง Day 20 ก็เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด ผมก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วด้วย และเขาบอกว่าอันนี้มันคือ Day 19 ที่หายไปต่างหาก เพราะว่า Day 17 Day 18 มีอยู่ แล้วก็ข้ามไป Day 20 เลย และเขาบอกว่านี่ต่างหากคือ Day 19
สำหรับทฤษฎีและข้อมูลต่างๆในคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอหน้าอยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ